ลูกก็เหลือเกินนะครับ เรียกแม่ร้องตลอด ดูครับ มีหยังอะลูกหลา หืม กอดคุณแม่เหรอ โอ้ กอดคุณแม่ด้วย โอ้ คิดถึงจังเลย คุณแม่จ๋า โอ้ยเนาะ จะไปแล้ว มงคลน้อยขอกอดหน่อย โอ้ย ลูกแม่เอ้ย ลูกฮะ โอ้ยเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงิน พลายมงคลน้อยนะครับ นะครับ ค่ำคืนนี้นะฮะ แม่ขันจะนอนหลับไหมน้อนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ลูกพายจะต้องเดินทางกลับเชียงใหม่ซะแล้วนะครับ แม่ขันเอ้ย ลูกจะไปแล้ว จะนอนหลับไหมเนาะวันนี้เนี่ย วันนี้ก็ไม่มีควาญนะครับ ปล่อยเดินตามตูดกันมาเลยนะ ควาญทิวไม่ขึ้นนะ ก็ปล่อยให้สองแม่ลูกเขามากินน้ำ แล้วก็อาบน้ำด้วยกันนะครับ นี่ คืนนี้นะจะเป็นคืนสุดท้ายแล้วนะครับ ที่แม่ขันและก็ลูกพาย จะได้นอนใกล้ๆกัน จะได้นอนอยู่ด้วยกันนะครับ มื้อนี้เอาเข้าบ้านบ่ หึ หึ วันนี้ก็จะให้นอนที่นี่นะครับ ที่ใต้สะพานนะครับ เพราะว่าที่บ้านของเราเนี่ย มีญาติพี่น้องเอารถมาจอดมาดูคุณยาย ก็เลยไม่ค่อยมีสถานที่ให้น้องช้างอยู่นะครับ โอ้โห กินน้ำเยอะมาก นี่ครับ คอยระวังให้ลูกชายเสมอนะฮะ ไปลงอาบน้ำก่อนเร็วแม่ขัน ไปลงอาบน้ำกับลูกพายแล้วนะฮะ ลูกพายก็มองนะฮะ กลัวแม่ไม่มาด้วยนะฮะ <laughs> โอ้ยหนอ เขาจะไปแล้วลูกเอ้ย เออ อย่าเครียดนะจ๊ะแม่ขัน ลูกจะกลับบ้านแล้ว ไม่ต้องเครียดอยู่กับเพื่อนๆครับ นี่คือความสุขของนางนะครับ ที่ได้อยู่ใกล้ๆลูกชายนะครับ นี่ ดูครับ มีร้องด้วยนะครับ โอ้ย เนาะ มุดลงเร็ว ขัน มุดลงเร็ว ดูครับ กลัวลูกชายหายด้วย มุดลง มุดลง นอนลง ถอย นอนลงขัน มุดลง ขัน มุดลงเร็ว นอนลงเร็ว นอนลง เออ มุด มุดลงเร็ว มุดลง นี่ ดูครับ จะวนซ้ายวนขวา ไม่ยอมครับ นอนลงก่อน นอนลงก่อน มุดลงเร็ว มุดลงกัน นี่ ว้าว สาวสวย นี่ครับ เนาะ ไม่ยอมทิ้งห่างเลยจริงๆนะครับ คุณแม่ดีเด่นแห่งประเทศไทย แน่ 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 จะไปกอดเอาลูกชายแล้ว เอา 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 ลูกพาลอยน้ำก็ลอยแล้วบาดนี่ เอา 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 บาดนี่ เอา ไปไสละแม่ขัน <laughs> เอา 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 เออ โอ้ย เนาะ เว้นแต่เขาบ่ไปไสเนาะ แม่ขันเอ้ย ค่อยๆขึ้นลูก เดี๋ยวจะเจ็บแข้ง เจ็บขา มันลื่น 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 เบาๆ เบาๆ ลื่น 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 เอา อยากเล่นมากกว่านั่นน่ะ <laughs> เอ้ย นี่ฮะ อยู่ด้วยกันนี่ช่างอารมณ์ดีซะเหลือเกิน เออ เออ หางปานแมงงอดปาน ครับ โอ้ย โอ้ย ลูกก็เหลือเกินนะครับ เรียกแม่ร้องตลอด ดูครับ อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง โอ้ย กินน้ำอิ่มๆ เดี๋ยวสิจุก ดูครับ ไม่อยากจะนึก ไม่อยากจะคิด ไม่อยากจะฝันเลย ไม่อยากจะเห็นภาพที่สองแม่ลูกพลัดพรากจากกันเลยนะครับ ดูครับ เสียงร้องของแม่ขัน นี่ เขาดีใจนะฮะที่ได้อยู่ใกล้ลูกชายของเขานะครับ เดี๋ยวกอดลูกไว้เลยบาด บ่ไปไส มีหยังอะลูกหลา หืม กอดคุณแม่เหรอ โอ้ กอดคุณแม่ด้วย โอ้ คิดถึงจังเลย คุณแม่จ๋า โอ้ยเนาะ จะไปแล้ว มงคลน้อยขอกอดหน่อย โอ้ย ลูกแม่เอ้ย ดูค่ะ โอ้ยเนาะ นี่แม่จ๋า กอดเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะอำลา ก่อนที่ลูกจะไป นี่ครับ คุณแม่ก็ไม่หนี <laughs> คุณแม่ก็หนีห่างไม่ได้เลย อื้อหือ ไม่อยากจะคิดเลย ไม่อยากจะเห็นเลยภาพที่แม่กับลูกเขาจะห่างกันนะครับ ต่อไปก็คงไม่มีบรรยากาศแบบนี้ ก็คงจะไม่ได้พบแบบนี้ บุญบารมีถึงกัน ก็คงจะได้มาอยู่ด้วยกันเด้อ แม่ขันอย่าข้ามไปเด้อ นี่ครับ แปลงหญ้าที่ปลูกเอาไว้ให้สองแม่ลูกนะครับ ให้กินแน่ โอ้ยเนาะ ลูกก็กอดแม่ แม่ก็กอดลูกไว้นะครับ โอ้ย จริงๆ เลย สองแม่ลูกเนี่ย แค่ออกมานิดเดียวก็ร้องหากันแล้วนะครับ แล้วพรุ่งนี้นะ ตอนขึ้นรถแม่ขันจะไม่วิ่งตามรถเหรอ หืม แม่ขันเอ้ย บอกแม่ขันหน่อยเนาะ วันพรุ่งนี้แล้วนะ วันพรุ่งนี้แล้วเด้อ ลูกชายจะไม่อยู่ด้วยแล้วเด้อ ลูกชายจะเดินทางกลับแม่แตงแล้วเด้อ ได้ยินไหม หืม ได้ยินบ่ มื้ออื่นได้ล่ะ อย่าไห้เด้อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ลูกพลายก็จะกลับบ้านแล้ว ไปแม่แตงแล้ว ห้ามร้องตามลูกเด้อ วันนี้ขออิสระ ขออยู่ด้วยกันนานๆ <laughs> ครับ ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ กดซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆ ออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาแม่ๆ ไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายด้วย โอ้โห โอ้โห